แต่ยังไม่เห็นมีใครขึ้น
อ้าวโอ้ย
รอพนักงานอยู่
ตาย
ไหนว่า
ได้ไปตอนไหนเนาะวันนี้
รอคนงาน
โอ้โหนั่นก็บอกให้เรามาแต่เช้าเว้ย
เข้าไปข้างล่าง
สวัสดีครับ พามาดูจานโอขึ้นบล็อกครับทุกท่าน โอ้นี่ โอ้โหนี่ก็มาอยู่นี่เอง เจ้ายักษ์ ไปวิ่งดินก่อนไป
แล้วนี่ให้พวกนี้ไปเลยเวลากับข้าว
เดี๋ยวเอาน้ำมันไปให้
รองานกินข้าว
ผมก็นึกว่าขึ้นแล้ว ตายตายตาย เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันหน่อยไป ต้อมขึ้นไหม เอาบล็อกขึ้นไป ฮะ ไปขึ้นรอไปโอ้ ยกบล็อกเร็ว โอ้มาตั้งนานแล้วนี่ทำไมไม่พากันเอาบล็อกขึ้นนี่
ครับผม ที่นอนไหนพี่ข้างล่าง
พี่เอาไอ้นั่นเช็ดร้อนหน่อยไป
เอ้ยมันเสร็จก่อนก็ได้ เดี๋ยวขี่แล้วก็ปุ่นอีกเลย
น้ำยาน่ะ เช็ดให้เงาๆเลยนะ
เช็ดให้มันเละอย่างนี้เลยนะ
นี่ล้างรถเดียวล้างไม่สะอาดเลยดูอ่ะดูอ่ะ
แน่
ฮะ
ตั้งแต่เมื่อวาน
แน่แต่โอ้เช็ดให้มันเงาอย่างนี้เลยนะ
ไหน
เช็ดให้มันเงาเหมือนกระทะผมอ่ะ
เออ
เดี๋ยวไปซื้อสี โครเมียม
นี่ครับ
เดี๋ยวคุยกับเขาก่อน
อย่างโรงงานขนมปังครับผลิตอิฐกันสด
กี่ก้อนนี่วะ ขึ้นตรงไหนขึ้นตรงนู้นบ่ ฮะ2,000 นี่กี่ก้อนนี่ ฮะ กี่ก้อนนี่
มันหาตังค์มันประมาณ
ฮะ
5,000 เกือบ1,700 เกือบ1,700 1,800นี่แหละจ้ะ
อันนู้นอีกเนาะ เท่าไหร่
มันก็อยู่ประมาณ300กว่า
300
ประมาณนั้นแหละจ้ะ
2,000 ก้อนอะ ขึ้นกี่คนนี่
ก็นี่แหละค่ะหาหกคน
โดนปะ
ก็โดนดอก
ข้าวเดียว
จ้า
โดนเนาะครับมาหาชั่วโมง
5 6 7
บอกเกี้ยวผมบอกเกี้ยว
8 9 10โอ้10 คน
10 คนคนละ200ก้อน
เออ
โอ้ย
ไอ้นัดต้อมไปวิ่งดินรอก่อนไป
ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เออ
นั่นแหละ เขาย้ายมาโคไปแล้วบ่
แล้วไอ้กับข้าวในรถอ่ะ
ฮะ
เจ๊สมบูรณ์ย้ายมาโคไปแล้วบ่
ไม่รู้แล้ว บอกวิ่งดินตรงนี้รอก่อนอ่ะ
ดูรถแตกต่างเลยหัวเร็ว
พ่อกับลูกอะไปจอดกันดูกันที่บ้านน่ะ
โอ้คนละลูก
ต้อง
มอเตอร์ไซค์
เอามาจอดตรงนี้เลย
ทง
คน
ทงขยับรถมาแล้ว
เฮ้ยมานี่เลย
ขยับมาคู่กันเนี่ย
ไอ้
รุ่นเดียวกันครับ
เผลอเราอาจจะ ไม่ได้เราได้สูงเยอะ
พ่อแม่ลูกนะ
หัวรุ่นเดียวกันนะครับผม
เนี่ย
อู้
ปลาช่อนปากน้ำหัวโต
พอ คนละเรื่องเลยว่ะ
คนละโลก
โอ้ วันนั้นมันก็ยังวิ่งได้กับเขาเนาะ
มันน่าเด็กน้อยเดินมาแม่งรถแม่งโคตรหล่อเลยอ่ะแต่คนขับแม่งโคตรขี้เหร่เลย เด็กน้อยมันกระสังอ่ะ
คนขับโคตรคิเรเลยบ่
บอกไอ้รถแม่งโคตรหล่ออ่ะแต่คิดอย่างนั้นแม่งคนขับแม่งโคตรขี้เหร่เลยวิ่ง
ตอบเลยแต่นะ ครอบรถที่คุณเลย
อันนั้นมันทำอะไร
ฝาครอบรถไม่สวย
มันสีแดง
สีแดงอะไรไม่รู้
มันสีแดงแต่มันหายหมดแล้วมันสีแดงอ่ะ
เอา ออกไปมันไม่สวย
ทำอะไร เช็ดอะไร
ไอ้แม่บอกว่าบ้านผมนี้มันติดทะเบียนใหม่มาแล้วเนี่ย ติดสวยพี่
โอ้ รถไข่เฮ้ยบอยบอย
บอยบอยออก
บอยมันไม่รู้นะอะไรอยู่เนี่ย
เอ้า
แซงก็แซง
แมคโครไข่วะเนี่ย
มองเลยหรอก
หัวยาว
140
รถไข่วะ โทรหาบอยหน่อยเร็ว
รีบโจ้โบ
เออ
พี่โห พี่เตะขนาดนั้นเลยวะ
ฮะ
มันตลกเออแตกเลยว่าเลือดอาบ
โดนครูเอ
ไม่เราเห็นหนังขาวเลยแหละเปิดอย่างนี้แหละ
เออ
ไหน
หนังเปิดใช่ไหม มันเป็นหนังสีขาวใช่ไหม
ตอนแรกมันหล่นมาผมไม่รู้ว่าเลือดเด้
พอจะพักนึง
ผม ก็นี่ผมทีนี้ผม เหมือนอะไรมันไหลผมก็เลยเอาอันนี้ เอานี่เช็ดดูมันนึกว่าเหงื่อไง พอมาเอ้าหาเอ้ยเลือดเนี่ย <laughs> โอ้
ทะเบียน83อะไร8838260
เป็นไอ้
เดือนไปเลยมาใหม่แล้วยังไม่ได้ไปเจาะใส่เลย
โอ้พนักงานเริ่มขึ้นบล็อกแล้วครับ ไปดูเข้าเรียง
เออ
เนี่ย
เอาอีกแล้ว
มอเตอร์ไซค์นั่นน่ะ
ฮะ เริ่มขึ้นบล็อกแล้ว หมดมันเต็มยาวนี่เลยบ่ ต้องมัดไหมนี่
ก็ต้องมัดดอกจ้ะ
บ่ต้องออกข้างมากก็ได้หรอมั้งมันย่านมันตกไหม ตกบ่
ตกแล้ว เวลาเหยียบมันจะบอก
2,000ใส่ตรงกลางเลยไม่ได้หรอ
โอ้ หลายเติบเด้อ เขาว่าต้องเอาสูงเอาความยาวไปก่อน
แล้วผมเคยขึ้นรถนี่เกี่ยว
จะบ่ต้องยกสูง เออมันลื่นอะน้ำอะไรก็ไม่รู้
ลื่นบ่
ลื่น มันเปียก
มันเปียกเด้มันยังบ่แห้งเนาะ
ว้าวนะ หมดไปน้ำ
วันนี้ไม่ได้ผลิตบ่
ก็เฮ็ดอยู่จ้ะแต่ว่าก็รอหินมาอีก
อ๋อ เห็นฝุ่นนั่นนะ
จ้ะ
ก็นั่นเด้มันบ่แม่นนั่นน่ะ
นี่มันก็เดี๋ยวไม่เต็มเนาะเดี๋ยว
โอ้แมน
ถามอะไรเอาแต่เครื่อง
เป็นรถ
ลูกยางมาเต็มเลย
เนี่ย
พูด
เอาไปนี่ก็ได้ยื่น
เต็มไหม
ชนไปเลยบ่
มาอีก เออยื่นมานี่ถึงนี่ก็ได้ เนี่ยถึงระดับนี้ก็ได้
ใส่มาข้างในก็ได้
ใช่ มัน เอามาอีกก็ได้ได้อีกไหม ดูสิถ้าใส่นี่ มันพ้นไหม
พอกันเลย ก็เลยไม่เป็นไร
เลิดหน่อยนึงไม่เป็นไรหรอมั้ง ระดับนี้
วิญญาณมันไหล
ไม่มีไหล บล็อกมันจะใส่มันเสมอกันไม่มีไหลปิดหัวท้าย เกาะกันดี
เก้า แว่นมาถอดอเลย
ถ้ามันเกิน 2,000 ก็เอาเด้อ เอาหมดนี่แหละ
เอาหมดเลยนะ
ครับ เอาหมดเลย
เดี๋ยวเช็คแถวดู ว่ามันเท่าไหร่กี่ชั้น
2,500 ก้อนก็เอา
มันจะเกินไปไม่ต้องดูแล้ว ที่เราก่อนคือผมมอง
โอ้ มานี่มานี่มานี่ มานี่ มาดูดิ ผมอุตส่าห์ล้างอย่างดีดูดิขับเปื้อนหมดเลยนี่ เอาน้ำล้างเลยนะ
ล้างอะไร
นั่นน่ะ ล้างท่อตรงนั้นน่ะเปื้อนหมดเลยเห็นไหมขี้ตมอ่ะ
โอ้ธรรมดาละพี่เอ้ย
คนหนึ่งล้างคนหนึ่งขับเปื้อนโอ้โหตายเลย
แต่ถ้าอยู่กับยางคงไม่นี่หรอกคงจะไม่เลื่อนหรอกคงจะไม่
เอาน้ำยานั้นเช็ดเลยนะ เอาผ้าอีกผ้าหนึ่ง มันจะมีผ้าบางๆอ่ะ
เป็นอะไร
นี่เช็ดเนี่ย
ต้องซื้อที่กระจก เงา
เกกำลังคำนวณอยู่ครับ
สี่ชั้น สี่ชั้น อันนี้ปูพื้นไปเลยแล้วก็ทับอีก3ชั้น
สี่ชั้นป่ะ
ใช่สี่ชั้น
ได้เท่าไหร่
สี่ชั้น
แล้วนี่เขาจะเอาข้างหลังก่อนเดบันนี้ป้ากันเอาข้างหน้าก่อนมันนี่ก็ลงต่ำ
4 6 24เคยดูมันจะได้ไหมถ้า 24
โคตรฉลาดเลยอ่ะ
สี่ชั้นมันได้กี่แถว 1 2 3 6แถว
6 6 4 24
บันนี้ตั้มบ่บันนี้ ยากบ่บันนี้
ดูบล็อกมันจะนี่มันถึงขนาดนั้นไหมเดี๋ยวดูกัน8 7 2088 4ชั้นเสมอ 4 4 6 24 24 24แถว
แล้วก็อีก18 18ก้อนติ
24แถวมันจะตกได้2,088มันก็อยู่เกณฑ์นี้แต่บล็อกเรามันน่าจะ
บล็อกมันเหลือประมาณกี่ก้อนนะ
ตัวนี้ผมเช็ค ก็น่าอยู่ประมาณ 2,100 ไงเนี่ยประมาณเนี้ย2,100 กว่า
อ๋อ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยนะ
ใช่ทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวขึ้นรถก็รู้แล้ว จะเช็คออก
2,100 ก้อน เพราะมันเรียงเป็นแถวอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่เรียงเป็นแถวแถวละ87
อ๋อ
มันจะเช็คออกเลย
ไล่ง่ายๆเลย
เสมอกันครับ
เดี๋ยว
แถวไป
ให้จานโอน้ำมันไปให้ทีมงานก่อนครับเดี๋ยวกลับมาคืน
มันเป็นกุยเลย มันยืด เปิดโล
นี่เสา
แล้วมันวิ่งอย่างเงี้ยไอ้ตอนเตะโต๊ะ
พวกต้องนะเตะหัวยืด
ลูกจิกา
เออลูกกีตาร์
หัวใหญ่ๆแล้วมันยื่นออกมาว่า
ยื่นไม่ใช่ธรรมดามันยื่นแบบโอ้โห
วันนี้มันยื่นมาเกือบพ้นหัวรถแล้ว
ยื่นเยอะ ฮีโน่ยังยื่นไม่เท่าไหร่แล้วนี่ยื่นโอ้โหเกือบเมตร
โปรเฟียส่วนมากจะเห็นพวกโปรเฟียนะที่เป็นหัวยื่นแล้วมัน balance สวย โปรเฟียหัวโปรเฟียจะสวย
ไม่ถ้าถอดไอ้คู่โล
เฮ้ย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 พี่
ฮะ
จะแตกไหมยาง
โอ้ เก่งไปด้วยปะ
ตอนนี้ไง
นี่เลยเอาทางหลัง เป็นต้นมันจบที่มันดี
ไอ้พวกงานเหรอวะ
ฮะ
พวกมันรู้งานเลยเอารถออก
อ๋อไปทางนี้ได้เลย เดี๋ยวดูหน้า
ฮะ นี่
นั่นไปใส่อะไรเนี่ยใส่ดิน
ไม่รู้
ไอ้บอยมันโทรมานี่ อยู่ไหน
ถึงบ้านเดียวแล้ว
บออยู่นู่นบอ เขาออกไปตอนไหนอ่ะ
นี่ก็เบาว้าวตัว
อาจจะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ไปทำบุญด้วยกันครับทุกท่าน
ไม่รู้เท่าแก
เงินที่ทุกท่านร่วมบริจาคมาครับวันนี้
ใส่อะไรไม่ได้ใส่อะไร
ใช้ดินเหนียว
มาจัด บล็อกไปทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับ
อยากขับรถหนักอะครับ
ฮะ
อยากขับรถหนักอะครับ
ใครเขาจะเอาดินไหน
อย่าขับรถหนัก
มันจะได้ลั่นๆน่ะ
โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านครับสวัสดีครับผม
ถ้าเอาดินไปเทสูง